วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีและที่นี่ที่เราอยู่คือ
ร่มไม้ริมธาร
สำหรับตอนนี้นะฮะเราได้เดินทางเข้ามาที่ร่มไม้ริมธารนะครับผมแล้วก็ช่วงระหว่างทางเข้าก่อนที่จะลงไปกางเต็นท์นะนี่ ก็มีคุณลุงนะฮะคุณลุงเล็กเจ้าของสถานที่เจ้าของสวนเลยนะก็ได้ทำการขายทุเรียนนะครับสำหรับผู้ที่มากางเต็นท์ก่อนที่จะกลับนะดูมาจากนนทบุรีนะครับมาจากกรุงเทพนี่แบบเยอะแยะมากมายเลยโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอขยับรถแป๊บหนึ่งนะฮะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนครับ
ค่ะวันนี้นะคะ มาอยู่กับเราสองคน
ครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีและที่นี่ที่เราอยู่คือ
ร่มไม้ริมธาร
ครับผมวันนี้เราอยู่ที่ร่มไม้ริมธารนะที่อำเภอสวนผึ้งจะเป็นแนวแคมปิ้งอีกเช่นเคยนะครับดูจากด้านหลังเราก็จะเป็นธารน้ำจากแม่น้ำลำภาชีนะซึ่งใสสะอาดเย็นสดชื่นมากๆเลย
ใช่
นะครับ
อันนี้เปียกไปเล่นมาแล้วใช่ไหม
ใช้แอบไปเล่นมาเมื่อกี้นี้
ลงรถปุ๊บต้องเล่นน้ำเลย
ก่อนที่เราจะมาเปิดคลิปนะเลยแอบเล่นมาหน่อยดิ
เดี๋ยวไปกางเต็นท์กันดีกว่าค่ะทุกคน
ครับ ช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปกางเต็นท์ก่อนดีกว่านะฮะ
ใช่แล้ว
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะ
อ่า
ที่จะให้ทุกคนรับชมกันนะครับผมโอเคครับ
อุ้ยลมเย็นมาก
ไปกางเต็นท์ก่อนดีกว่าไป โอเคทุกคนครับตอนนี้นะฮะเราได้ทำการกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เต็นท์เราอยู่ด้านหลังจะพามาดูเต็นท์ของเราเลยดีกว่านะครับว่าบรรยากาศที่เราเลือกในการกางเต็นท์น่ะเป็นยังไงบ้างตัวนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของพี่เบสนะ เต็นท์ของพี่นัทนะฮะอันนั้นเป็นเต็นท์ผมนะครับแล้วก็จะมีของพี่หนูจะอยู่ข้างๆเต็นท์ผมอีกทีหนึ่ง แล้วส่วนด้านหน้าของเราก็จะเป็น tarp นะเอาไว้สำหรับในการทำอาหารนะครับ โอเคครับช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปทำอาหารก่อนแล้วกันนะครับ
Okay.
สำหรับตอนนี้นะครับเป็นเวลาที่เราต้องประกอบอาหารแล้วครับทุกคนครับเดี๋ยวมาดูเมนูกันนี้ว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรให้เรารับประทานกันเดี๋ยวมาดูเมนูแรกกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง
นี่ค่ะ
ทางน้องหมิวนะทำอะไรอยู่เอ้ยตอนนี้
ทอดเต้าหู้
เมนูแรกเราก็จะมีเต้าหู้ทอดนะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมี ก๋วยจั๊บ
นี่คือเป็นลังอุปกรณ์ของเราหมักหมูโดยจานเบสเดี๋ยวพี่นัทจะบอกสูตรให้
ประเคนเข้าไป ขนล่วงอย่าเรียกว่านัดดักก้อน
หอมมาก
เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วดีกว่า นี่
Oh my god!
ตอนนี้ก็เมนูช่วงเย็นของเรานะก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใน2เมนูนี่อันนี้ก็คือ ก๋วยจั๊บน้ำข้นข้นข้น รสชาติเป็นไงต้องถามพี่นัทดู
เสือกระพือครับ
ทีเด็ดต้องมีนี่ด้วย
นี่ฮะ
ตีนไก่
ต้องรสจะ
แล้วก็กระเทียมเจียว
อันนี้สูตรก็น้ำซุปคล้ายๆกับบะหมี่โหน่งอันนี้โฆษณาให้เขาหน่อย
กระดูกที่เป็นกระดูกอะไร
กระดูกวัวมาครับผม
ตอนนี้นะเป็นเวลาประมาณ 6:30 แล้วทุกคนครับเดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศช่วงเย็นกันว่าบรรยากาศดีขนาดไหนเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาดูกันเลยครับ นี่ครับเป็นเมนูรอบเย็นของเรา น้องหมิวนะกำลังจัดเตรียมการทำส้มตำนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าส้มตำสำหรับการแคมปิ้งนะที่ร่มไม้ริมธารแห่งนี้หน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ สำหรับตอนนี้นะก็เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มแล้วนะครับเมนูสุดท้ายของเราก็จะเป็นเมนู
ยำหมูยอ
ยำ หมูยอยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวพวกเราขอทานยำหมูยอแล้วก็เดี๋ยว ขอเข้านอนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าแล้วกันเดี๋ยวจะพามาดูภาพบรรยากาศนะณที่นี่ที่
อ่า ร่มไม้ริมธาร <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันนะคะพรุ่งนี้ที่ร่มไม้ริมธารนะคะ
โอเคพรุ่งนี้เจอกัน นะขอไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับ
ไปเลย
อรุณสวัสดิ์ช่วงเช้าวันนี้แล้วกันนะวันนี้เดี๋ยวในช่วงเช้านี้นะครับลุกขึ้นไปทำอาหารกันโดยมีพี่นัทพี่เบสนะแล้วก็น้องหมิวเราเดี๋ยวเรามาดูเมนูช่วงเช้าเลยดีกว่าว่าเมนูช่วงเช้าของเราจะมีเมนูอะไรกันบ้างไข่เจียวนะโดย
ไข่เจียวหมูสับนะไม่ใช่หมูบด
ตั้งกันยังไงหมูสับ
มันจะหมูบดมันจะไม่เหมือนหมูสับ
A few moments later.
เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศสวยๆก่อนดีกว่าฮะก่อนที่เราจะมารับประทานอาหารกันนะครับผม
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
ครับในช่วงสายนี้นะฮะคุณลุงเล็กนะครับเจ้าของสถานที่ที่นี่นะก็ได้นำทุเรียนนะฮะซึ่งปลูกอยู่ในสวนตัวเองนะครับได้ออกมาจำหน่ายให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามาตั้งแคมป์ที่นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าตรงนี้นะฮะคือร้านทุเรียนนะที่คุณลุงมาตั้งขายตรงทางเข้านะครับ ว้าวทุเรียนนี่ลูกใหญ่ๆแน่นๆมากๆครับทุกคนครับ
1 hour later.
เอ๊นี่ทุกคนครับตอนนี้นะฮะเราก็ได้ทุเรียนหมอนทองเป็นทุเรียนที่ปลูกในสวนผึ้งของเรานี่เองคุณลุงที่นี่ฮะก็ขอมีสวนทุเรียนค่อนข้างเยอะเลยเรียกว่าเป็นแบบหลายสิบไร่เลยดีกว่าทุกคนนะแล้วก็สำหรับคนที่มาเที่ยวอ่ะตอนเช้าคุณลุงก็ประมาณช่วงประมาณ 8-9 โมงคุณลุงเขาก็จะเอาทุเรียนนะจากสวนของเขานะเอามาขายนะครับผมให้พวกเรานะฮะได้ชิมกันในราคาเพียงละโลละ150 บาทเองการันตีเลยว่าเนื้อนี้อร่อยมากๆแล้วก็ถ้ามีความเสียหายหรือไม่อร่อยอะไรหรือยังไงนะฮะทุกคนสามารถเอามาเคลมกับคุณลุงได้เลยนะคุณลุงได้แจ้งเอาไว้นะครับผมเพราะว่าคุณลุงนี่น่าใจดีมากๆเลยทุกคนครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันก่อนดีกว่านะก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านกันนะครับไป
โหนี่แบบ
ทุกคนเรากำลังเล่นน้ำอยู่
ผวาเลย ตกใจอ่ะมันไม่เป็นธรรมชาติไง
น้ำเย็นมากเลยค่ะ เล่นทั้งชุดนอนไปเลย
เหมือนแต่ว่าตกใจเลย มันเป็นแบบ
ดูส
เป็นตรงบิ๊กเลยอ่ะแล้วแบบ
ิ น้ำใสมา
เหมือนแบบ
ก ว้าว นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราเข้ามาอยู่ข้างในสวนทุเรียนที่ร่มไม้ริมธารแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าในสวนทุเรียนเนี้ยนะทุกคนคือทุเรียนนะลูกใหญ่มาก แล้วก็พื้นที่ในการปลูกทุเรียนของคุณลุงเล็กอะ่ะคือเยอะมากๆเดี๋ยวเราจะเนี่ยให้ดูอันนี้คือต้นเดียวนะ ทุกคนดูดิแล้วลูกแบบลูกใหญ่มากๆอะ่ะแล้วดูเขาปลูกต้นดิ ห่างกันแบบว่าระยะประมาณเท่านี้แล้วพื้นที่เขาเยอะมากค่ะทุกคน
A few minutes later.
เทียบทุกคนนะวันนี้ก็จะเป็นวันที่เราต้องเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ แนะนำเลยนะคะที่นี่นะคะ ร่มไม้ริมธารนะคะถ้าเข้ามาเล่นน้ำมานั่งชมวิวแบบไม่ได้พักอ่ะคนละ100บาท
ครับผม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าพักค้างคืนแบบที่เราพักนะคะ ก็คือคนละ150บาท
ไม่แพงเลย
เพิ่มมาอีก50บาทเอง
แพง เรียกว่าราคาหลักร้อยแต่ได้วิวหลักล้านนะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ที่นี่ไม่ต้องห่วงก็ ห้องน้ำดีมาก
ห้องน้ำดีมากแล้วก็
ห้องน้ำดี
ที่สำคัญใครชอบทุเรียนอ่ะห้ามพลาดเลยนะคะ
ครับผม ใช่เพราะช่วงเช้าๆเนี่ยคุณลุงอ่ะที่เจ้าของสถานที่อ่ะเขาจะตัดทุเรียนสดๆจากต้นของเขาอ่ะมาขาย
อืม
ที่หน้าทางเข้าของเราเนี่ยเราก็สามารถซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านได้แล้วทุเรียนเป็นทุเรียนแบบว่าสุดยอดมากที่เนี่ยฮะบอกได้เลยว่าสุดยอดมาก
อืม อา อร่อยมากๆเนื้อดีเลย
ยังไงก็ฝากสถานที่ที่นี่ด้วยแล้วกันนะครับกับร่มไม้ริมธารนะ
ค่ะ
แล้วเราสองคนขอเดินทางกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนก่อนกลับนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยู่กับเรามาเนิ่นนานแล้วก็ขอให้ติดตามเราไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวไปกินไปฟังเพลงทำนู่นทำนี่
ใช่ครับขอ
activity ต่างๆ มากมายเลยนะคะ
นะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปของเราต่อไปเลยแล้วกันนะว่าครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกัน
ใช่แล้ว
นะครับผมวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนเจอกันทริปหน้านะบ๊ายบาย
ไปแล้ว
Have you ever met someone you could not get mad at? Have you ever been in love so deep there's no way out?
นี่ค่ะทุกคนกำลังปอกทุเรียนของคุณลุงอยู่นะคะ ที่เราซื้อมา เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าทุเรียนคุณลุงนะคะ ที่เราซื้อมาจากสวนเลย จะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะคะ เราซื้อมาประมาณเมื่อ 2 วันที่แล้วค่ะ แล้วคุณลุงบอกว่าประมาณ 2 วันก็สามารถกินได้เลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม หู ว้าว โอ้ใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าหนูไหม
ใหญ่
ใหญ่มากค่ะทุกคน เดี๋ยวขอตัวแกะทุเรียนใส่จานกันนะคะทุกคน